สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้หลังจากที่ ฝนตกไปนะครับ ประมาณ1ชั่วโมง ก็ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากครับ อันนี้ผมได้ฝนตกเสร็จแล้วผมได้มาที่สวนครับผมแต่ว่าผมก็ไม่คิดนะครับว่าน้ำมันจะเยอะขนาดนี้เพราะว่า แถวนี้มันติดกับสวนยางครับนี่ครับสวนยางครับผมติดกับสวนยาง แล้วน้ำจากสวนยางมันไหลเข้ามาในกระท่อมผมครับโอ้โหแบบสุดยอดมากครับ ผมคิดว่าทางภาคเหนือภาคอะไรนะครับเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ นี่ครับคือน้ำ ที่ได้ท่วมขังในป่ายางนะครับนี่ครับโอ้โหล้นแล้วก็จะมีท่ออยู่ทางนี้แล้วก็ท่อก็จะไหลนั้นไปลงตรง ทางกระท่อมผมนะครับโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ นี่ครับนี่คือทาง ไปนะครับผม นี่ครับคือ ทางน้ำไหลโอ้โหผมคิดว่าแต่น้ำป่าไหลหลากมาทางภูเขาครับแถวบ้านผมนี่ไม่มีภูเขานะครับผม โอ้โหน้ำไหลสุดยอดครับ ชาวนารอดแล้วแหละครับนี่โอ้โหนี่ครับนี่ครับ ไหลเป็นคลองครับนี่มันไม่ใช่คลองมันเป็นทางธรรมดานะครับ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับชาวนารอดแล้วครับผม โอ้โห โอ้โห ดูครับดูครับความมิดข้อเท้าผมเลยครับ นี่ครับผม โอ้โหสุดยอดครับ นี่ครับผมทุกคนเชิญชมครับ ขอขอบคุณฝนนะครับที่ทำให้ ได้รอดแล้วนะครับ ข้าวคงจะสดชื่นเลยครับนี่ครับ โอ้โหสวยงามครับ เพราะว่าผมเกิดมานี่ผมไม่เคยเห็นฝนตกแรงขนาดนี้เลยครับนี่ครับโอ้โห ดูครับน้ำครับ นี่ครับผมไหลมา โอ้โห ท่วมหลากเลยครับ นี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ นี่ครับรอดตายแล้วครับ ขอให้ทุกที่ชุ่มชื้นดังที่สวนที่นาของผมนะครับ นี่ครับผม สุดยอดครับ นะครับโอ้โหน้ำไหลเลยครับ เนี่ยถ้าใครเป็น คนที่ทำการเกษตรหรือว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนทำการเกษตรหรอกครับนี่ครับ โอ้โหได้เห็นภาพนี้ก็สดชื่นโอ้โห ทุกคนครับช็อตเด็ดนี่ครับ นี่ครับสระน้ำผมจากที่ไม่มีน้ำครับน้ำไหลอย่างแรงเลยครับเดี๋ยวผมจะพาเดินไปดูนะครับโอ้โห นี่ครับโอ้โหทุกคนครับ นี่ครับน้ำเต็มสระเลยครับ โอ้โหนั่นครับ ถ้าเงียบๆจะได้ยินเสียงน้ำเดี๋ยวผมขอซูมนะครับ โอ้โห น้ำไหลเหมือนเป็นน้ำตกเลยครับถ้าไปใกล้ๆได้เนี่ยผมอยากพาไปชมครับแต่ว่าผมเดินไปไม่ได้โอ้โห ตื่นเต้นจนมือสั่นเลยครับนี่ครับ โอ้โหนี่ครับผมคิดว่าผมอยู่น้ำตกนะครับเนี่ย โอ้โหบรรยากาศสุดยอดครับ นี่ครับทุ่งนาเขียวทันตาเห็นเลยครับทุกคน โอ้โหนี่ครับผมดีใจมากเลยครับไม่รู้ จะพูดยังไงเป็นการตอบแทนสุดจะบรรยายนะครับตื้นตันจริงๆครับ ครับตรงนี้ก็เป็นทุ่งนานะครับนี่ครับผม นี่ครับ มีน้ำเต็มเลยครับนี่ครับผม นี่ครับถ้าผมมานาทีไรผมจะเอาเจ้านี้มาด้วยตลอดครับนี่ครับ จอบนั่นเองครับผมจะเอามาด้วยตลอดนะครับเหมือนเป็น เครื่องมือติดตัวเลยครับ นี่ครับผม สดชื่นมากเลยครับ ความสุขที่มีคุณค่าทางจิตใจนะครับนี่ แล้วแต่ครับบางคนเขาจะอาจจะว่าสิ่งนี้คือความสุขของเขาสิ่งนั้นคือความสุขของเขาก็แล้วแต่นะครับเพราะว่า ความสุขของคนมันไม่เหมือนกันนะครับว่า ความสุขของใครเป็นยังไงก็แล้วแต่คนนะครับอันนี้ก็ คือความสุขของผมนะครับนี่ครับ นี่ครับได้ที่ผมได้เห็น น้ำส่วนใหญ่ที่ไหลหลากจากถนนนะครับนี่ครับมันก็จะไหลไปที่ สวนยูคาลิปตัสนะครับแต่ว่าผมก็เห็นว่ามันเป็นการไหลทิ้งที่ไม่ได้ประโยชน์อะไรผมก็เลยนี่ครับทำการกั้นน้ำเลยครับ การกั้นน้ำนี่ครับแล้วก็ ให้น้ำมันไหลไปครับนี่ครับ ไหลไปเลยครับไหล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 แล้วก็ นี่ครับผม แล้วน้ำก็ได้ไหลเข้านานะครับนี่ครับแล้วผมก็ได้การให้น้ำมันไหลเข้านานี่เขาเรียกว่าตามสุภาษิตสำนวนไทยที่เขาเรียกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนะครับได้มีโอกาสก็รีบคว้าเอาไว้นะครับดีกว่า ไหนๆมันก็ฝนแรงแล้วผมก็เลยต้อง คว้าโอกาสเอาไว้นะครับดังที่สุภาษิตเขาว่าน้ำขึ้นให้รีบตักนั่นเองนะครับผมนี่ครับ ครับก็ขอขอบคุณฝนจากใจเลยนะครับนี่ครับผม อยู่กลางน้ำเลยครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับผมนี่ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ